วิญญาณของฉันออกจากร่างแล้วแสดงว่าฉันทำลายตัวเองได้สำเร็จลาก่อนโลกมนุษย์ที่แสนโหดร้ายชีวิตของฉันจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์สักทีช้าก่อนเจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลาเจ้าคิดว่าการตายคือทางออกของทุกอย่างอย่างนั้นหรือ ใช่พอตายแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดฉันจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยังไงล่ะถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าเสียชีวิต ลูกแม่ทำไมถึงคิดสั้นแบบนี้ลูกเอ้ยหัวใจแม่จะแตกสลายอยู่แล้ว โธ่แม่จ๋าหนูสงสารแม่เหลือเกิน เจ้ามนุษย์เจ้าเห็นแล้วหรือไม่ว่าสิ่งที่เจ้าได้กระทำลงไปทำให้แม่ของเจ้าต้องเสียใจมากแค่ไหน นี่นางแก คุณเป็นใครเหรอคะฉันไม่รู้จักคุณแกไม่รู้จักแต่ลูกสาวแกรู้จักดี แต่ลูกสาวของฉันเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ลูกสาวแกติดหนี้นอกระบบห้าแสนถ้าแกไม่หาเงินมาใช้หนี้แล้วก็แกได้ตายตามลูกสาวแกไปแน่เข้าใจไหม ค่ะค่ะค่ะฉันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็ดีพรุ่งนี้ฉันจะมาเก็บดอก เงินตั้งห้าแสนบาทฉันแก่ปูนนี้แล้วฉันจะไปหาเงินมาจากไหนเนี่ย เห็นหรือไม่ว่าเจ้าสร้างความเดือดร้อนให้แก่แม่ของเจ้าแค่ไหนทิ้งแม่ไว้คนเดียวไม่พอยังทิ้งหนี้สินไว้ให้แม่ต้องชดใช้อีกตั้งห้าแสนบาทเจ้ามันเป็นลูกภาษาอะไรกันแม่จ๋าหนูขอโทษหนูทำให้แม่ต้องลำบากเจ้ามาขอโทษตอนนี้คิดว่าแม่ของเจ้าจะได้ยินหรือ ข้าวแกงจ้าข้าวแกงข้าวแกงอร่อยอร่อยจ้าช่วยอุดหนุนคนแก่หน่อยนะจ้าเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา ขายยากขายเย็นจริงๆเลยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายดอกเนี่ยว่าไงจ๊ะป้าฉันมาเก็บดอกฉันยังไม่มีเงินหรอกจ้าวันนี้ฉันขายของแทบไม่ได้เลยเพิ่งได้เงินแค่ห้าร้อยเองห้าร้อยก็จ่ายมาไม่อย่างนั้นโดนปืนตบหน้าแน่ฉันขอเอาไว้ทำทุนขายของพรุ่งนี้ก่อนไม่ได้เหรอจ๊ะ ไม่ได้เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ ก็ได้จ้านี่จ้าห้าร้อย ไอ้คนชั่วทำไมแกต้องทำกับแม่ฉันแบบนี้แม่จ๋าหนูมันลูกอกตัญญูหนูไม่น่าคิดสั้นเลยหนูเสียใจเหลือเกินหนูอยากกลับไปมีชีวิตอีกครั้ง คิดได้ตอนนี้ก็สายไปเสียแล้วตอนมีชีวิตอยู่ทำไมไม่รู้จักรักษาชีวิตของตนเองไว้ให้ดีมาคร่ำครวญตอนตายก็ไม่มีผลอะไร เรื่องบนโลกมนุษย์ก็ให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ดำเนินต่อไปส่วนวิญญาณอย่างเจ้าตามข้ามา ที่นี่คือนรกเหรอ ทำไมมันร้อนแบบนี้ ดูทุกข์ทรมานกว่าตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์อีกใช่ไหมล่ะ ในเมื่อเจ้าทำร้ายตัวเองก็ต้องรับผลกรรมที่ทำไป สัตว์นรกในนรกขุมนี้จะถูกลงโทษด้วยการเข้าไปเผาด้วยเหล็กร้อน ที่มีเหล็กแหลมพุ่งมาจากกำแพงหกด้าน ให้ความรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น เจ้าจะทุรนทุรายเป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าชดใช้กรรมในชาตินี้เสร็จ เจ้าก็จะกลับไปเกิดใหม่ แล้วจบชีวิตโดยการฆ่าตัวตายห้าร้อยชาติ วนซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะหมดกรรม ฮ่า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 